ูสนใจดีที่ทำให้เราเล่นเฮล l l เวอร์ด้วยนะอ๊ะเมื่อกี้ทำไมดวงดวงนิดๆตกใจ English U.S. English U.K. Portuguese, B.R., Deutsch, Espanyol, <laughs> Français, Italiano, Nihongo, English U.S. Sangi da lah, Star Wars. Subtitle mode. Star Wars, yeah. <laughs> <laughs> Star Wars <yeah. laughs> Subtitle mode. Hmm. <laughs> อะไรยังไม่เปลี่ยนอะไรอันนี้อันนี้ไว้อืมสเปรย์มิสช่วย Super Earth. Our home. Prosperity. Liberty. Hi there. <laughs> Democracy. Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. <laughs> SWIFT Liberty! No! <laughs> <Look for laughs> scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join! The Hell Divers become part of an elite peacekeeping force. See exotic new life forms. And spread managed democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become เทพจะจัดฮีโร hey, uh ่มีพระคุมอะไรอ่ะ ัดูทเลี่วะเมื่อกี้มึงเห็นอายุสิบแปดวะพี่มันขึ้นอยู่อะเปนลาไมล่า ภาพอย่างสวยแล้วอะไรเอาให้สอนเดินนะเดินเดินเคลื่อนไหวก่อนเคลื่อนไหวปุ๊บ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 ยังไงต่อเอาไปไหนอ่ะอ่ะเดินแล้วนี่กดชิปวิง่งเหมือนเกมทั่วไปอ๋อมีเหนื่อยด้วยลยังไงต่อกดแทบ็บกดแทบ็บปูแผนที่อีกวาเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อมาตำแหน่ง,อนงเอ๊ะทำไมทำเป็นผู้หญิงอ่ะปิดออกแล้วเรามันเลือกแล้วมันไอ้นี่ยังไงอ่ะแบบมแสดงว่ามาร์คในมาร์คในแผนที่ยังไงอ่ะเอาเวนกรรมทำไมไม่ได้ค่อยๆเดินไป Your for you, นี่อะไรอ่ะซีอยู่เดี๋ยวจะไร่น้ำมันยิม้มยิ้มกระชากใจเนี่ยไอ้เอ้อไม่ใช่แบงค์เนี่ยยิ้มกระชากใจไปต่อไปต่อโคพันอะไรแลวนะวคพันแบสวะ่ะ อันนี้ก็แบบเทนคนที่แบบสมัครว่าเอามาเทนซะหน่อยอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ไปตายในสนามรบนะอะไรอ๋อกระหามข้าวสิงคีทขวางอะไรอ่ะ อัตนตรายว่ะกดตะไรอ๋อตัวน,นีออ้นนเ,เพื่อหมอบอะไรวะเนะี่ยก็มีข้ามเลือดด้วยคือมีคนเคยโดนยิงใช่ไหมแบบไม่ทำตามคำสั่งใช่ปหมเลด,ดิอะไรป้อมปืนอ่ะต้องทำไงอ่ะต้องคานไว้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจ้าช่วยเรล,ล้วนะก็ต้องแบบโดดหลบไปหมอกปะใช่ไหมเมื่อกี้มันลุกเองอ่ะไอ้เราเฮ้ยไม่ทนันน่ตายอีกแล้วโอ้โหแข็งข่าไอ้จินะ๊นมันทำยังไงวะคือต้องโดดจากตรงนี้อ่ะไม่ใช่หรออันนี้นี่นี่เมื่อกี้ตายจริงแลยนะสอบมันอยู่เลย <im itation> ก็คือนั่นแหละไอ้สองคนที่เราเล่นก็คือลาก่อนตัวฉันอีกคนนึง ฮึบๆโอเคโหมึงเป็นกันอย่างงี้แ๋ยว่าาชปไตยตายตายไปแล้วโอ้โหไม่เอะุดลอะปีอไรวู่้ะไม่รู้มันให้กดกดเลยเอ้าให้ดิดด ทำไมไมิดเตอร์น,นิ่มพูดภาษาพูดเป็นผู้หญิงวะกูเ <c> ป <oughs> ็นผู้หญิงเหรอเนี่ยอ่าเอามาสอนฮิวมาเลยฟีดอมฟีดอมมาโม้ทันแม <c oughs> ่อะไรอะสอรไปแล้เวเบิดแน่เลย <c oughs> เฮ้ยอารักมิดเบอระเบิด์ <c oughs> มาใอันนี้ปืนอ๋อให้ยิงก่อนนะคลิกขวาเพื่อเล็งจะไม่เล็งได้ไหมอะไม่ได้อะอ๋อเลยมีกระสุนโอยเอาอะไรเอาไหมเี้ยนะมันตายยากอยู่แล้วเนี่ย ระเบิดมือกดจีเพื่อเคลื่อนระเบิดเคลือ่อนเลยอ่ะเป็นหึงไป็นหนึ่งคุยยังไงเรอแม่งรอเหรอรอะเบิดไปอ๋อเอาไ้ระเบิดหลมมุมระเบิดหลุมเมียงระเบิดหลุมอารักนิดเออนี่ไงอะไรอ่ะ super destroyer and it's all powerful stratagems are yours to Why use a stratagem now to take care of those books. just make sure you take a few steps back i'm coming back a few moments later ทำไงอ่ะทำไงอ่ะไม่เข้าใจอ๋อกดปุ่มให้ได้ตางคกุศรแล้วก็เพื่อยังไงอ๋อเป็นม,าม้าเคืออะไรวะอ๋ะอแบงบค์มนคือมา้าตำแหน่งเอแต่มันยังไม่หมดอ่ะอ๋อนี่ไงมันต้องกดตามปุ่มไอคียแบาบอะมาไปคีย์ไปอารมณ์แบบเหมือนเรียกแบบ สเ,รเปรพอนนะไดิมาเรื่อยสเ,เปชปอนเยมวยอะครับจั้หวะนี้ม่กอ,อ,อกี้ระหน้าแตกนึงช็อตได้ไหมเฮ้ยแ้ว่ว้าวดีนี่เหรออะไรนะเพื่อนร่วมทีเหอ อ๋อแบบสอนเรียกเพื่อนวะแบบเพื่อนตุ้ยกแ็แบบโอ้โหไปน,นะ,ะเรียกเพื่อนมาบีคอนไปมองมาจากข้างฟ้ามาันจะเทพไปไหน อะไอ้ปืนชื่อน่าเที่ดีนะลิเบเลเตอร์แบบมีอาวุธอาสนนี่ระเบิดลิเบเลเตอร์วาวเวฟปะเนี่ยอะไรไงอะเอาผมเก็บแล้วอ่าแล้ไงกดอาร์เพื่อรีโหลดอ๋อลืมใส่ลู่อีกล้อะไรวะไม่เยอะนะ เฮ้ย้าราบูยนี่มามรเปิดรอเลยรออะไรแล้วทำไมมิสเตอร์นุ่นนี่เป็นผู้หญิงก่อนหรือมันสุ่มไรนะเิดป Hold up, Recruit. It's finally time to call in the big guns. Use the support weapon stratagem to get yourself a real your weapon. That's the stuff. Now, use a resupply stratagem to get yourself some more ammo. And then...resupply when ลงันนี้แม็กนเรียกสัพพายได้ มันคือระเบิดใช่ไหมอะไรอ่ะเราจะแบกงไอกี้นปุอะไักป๊

Hey. Ready to don your cape. Thank yeah, hey, you, Now there's a hell diver. You remind me of a younger me, fearless and vulnerable, and seven feet. You're finally ready for the realest deal of them all the Galactic War. I think Justice. They're in your. เท,แทา,าแล้วอ๋อทหารวันนี้คือคนหมดเลยแบงค์ไปกันอย่างนี้เลยไอที่ขึ้นกันเยอะๆนี่คือทหารขึ้นในเชียร์เดิร์ถูกไหม โค้ชมิสเตอร์น้องนินเลวลหนึ่งนะแต่ว่าทำไมเป็นผู้หญิงอนะไม่เข้าใจดองคารดองคาดอีกล ตั้งคืออะไรดวงดาว name you super destroyer ship ให้ตั้งชื่อ,อยานอะแล้วมันพิมพ์เองไม่ได้หรอ,อมันต้องเลือก s t า r sword titanium w a r วิงไม่ใช่ตตนเน่ไหมไม่หรอ อา uh, เลียนสเปีเยเจนโซสองเซนติเนลบินเซนคือินเซนดีกว่า <laughs> น่ารักไปไหนเห็นไหมสตาร์ไลท์เลยบ <laughs> ินเซนสตาร์ไลท์เดสตัวเย่ะ Congratulations on completing training, Helldiver. You're in charge of this vessel now. The Democracy Officer awaits you on the bridge. Welcome to the Galactic War.